ได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคย
หลายคนต้องทนเจ็บ ตื่นขึ้นมาดีกว่าปล่อยให้น้ำตาข้างใน
ขา นาเดียขอบคุณมาก
สบายๆแบบตลกสบายๆนั่งดูไปเรื่อยๆนะคะ
เอ้ย
เอามาเร็วเร็วกว่าเดิมเหรอ
ทำไมมันเร็วกว่าเดิมวะ
อ๋อ หนูเปิดเป็น 1.25 ไว้อ่ะทุกคน
กรรู้พิธีกรเห็นนะคะ <laughs> ทุกคนก็รู้จัก
อู้เหนือเลยเจ้า ใช่ ถ้าไอ้ส่งของขวัญฮื้อวีเจอะไร
โนราเพลงเศร้าโนราให้น้ำตาตกใน
ได้ค่ะเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ข้อที่สองข้อ
ให้ปวดร้าว แต่ใจ
ขอบคุณนะคะพี่ SN
ครับขอบคุณเรียคุณเปิด